เอาละครับไปแล่เราเจอพานทองแท้ แต่ไม่ใช่
จริงไหม
<laughs> จริงเจอพานทองแท้นะครับแต่ว่าไม่ใช่ชินวัตรนะนี่เป็นพานทองแท้เป็นทองคำโบราณอายุกว่าสองร้อยปีที่ชัยยาครับ
ค่ะ อืม
โดยนายชวลิตโรจนรัตน์ครับนายอำเภอชัยยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมด้วยนายกิตติชินเจริญธรรมหัวหน้าพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติและคณะนะครับได้เดินทางไปยังวัดโพธารามเรือวัดเนื้อโยมูท่ามตำบลภูมิเรียงอำเภอชัยยาหลังรับแจ้งจากชาวบ้านว่าบริเวณดังกล่าวมีการขุดพบวัตถุโบราณหลังจะมีการนำรถแมคโครเนี่ยไปปรับพื้นที่นะในการก่อสร้างมณฑปพระพุทธรูปสองพี่น้องคณะขุดดินลึกราวเม็ดครึ่งได้พบพานลักษณะเป็นเนื้อโลหะสีทองลายกลีบบัวโซนโซนชันนะครับขนาดหน้าพานกว้าง แปดจุดสี่ เซน และกระสูงราว ห้าจุดสอง เซนท่านรุ่ง หนึ่งจุดเจ็ด เซนท่านหลังกว้าง ห้าจุดสาม เซนนะครับเบื้องต้นเชื่อว่าเป็นวัตถุโบราณจึงนำส่งมอบให้กับพระครูอธิการสุภัทรธิราจิตโตเจ้าวาดวัดโพธารามเป็นผู้เก็บรักษาครับ
ค่ะจากการตรวจสอบนะคะก็ไปสอบถามนายวรัญยูชูซี่เป็นกรรมการวัดค่ะแกก็เล่าให้ฟังว่าแรกวันที่หกมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยได้มีการนำรถแบ็คโฮเข้ามาปรับพื้นที่หน้าดินเพื่อที่จะสร้างมณฑปนะคะเอ่อเอาไว้พระพุทธรูปสองพี่น้องซึ่งเป็นเป็นพระพุทธรูปประจำหมู่บ้านคูเมืองของชาวภูมิเรียงค่ะในขณะที่ขุดปรับพื้นที่ลงไปประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรค่ะปรากฏว่าก็ได้ตักเอาเศษวัตถุต่างๆจำพวกแก้วถ้วยที่แตงหักขึ้นมาจำนวนนึงและต้นแล้วก็คณะกรรมการวัดทุกคนเนี่ยก็ได้ช่วยกันนำสิ่งของเหล่านี้มาทำความสะอาดจนกระทั่งพบว่ามีพานโลหะสีทองใบดังกล่าวนี่แหละค่ะพอเอาไปให้ร้านทองตรวจสอบก็พบว่าเป็นทองคำนะคะน้ำหนัก ห้าสิบสองจุดแปดเก้า กรัมก็เลยนำไปมอบให้เจ้าอาวาสเก็บรักษาแล้วก็แจ้งให้ทางราชการได้รับทราบค่ะ
ครับ ห้าจุดสองจุดแปดเก้า กรัมถ้าแรงบ้านเราคือประมาณห้าบาทนะครับ
อู้
นายกิตติชินเจริญธรรมกับหัวหน้า พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติชัยยาแก้บ่อลักษณะวัตถุโบราณดังกล่าวเป็นประติมากรรมในยุครัตนโกสินทร์ตอนต้นหรืออายุราวสองร้อยปีครับทำจากทองคำโบราณซึ่งบริเวณดังกล่าวในเทพตำบลภูมิเรียงมักจะขุดพบวัตถุโบราณจะพบเครื่องถ้วยชามสังคโลกลูกปัดพระพุทธรูปและอื่นๆอยู่บ่อยครั้งเนื่องจากเป็นพื้นที่ซึ่งเป็นหัวเมืองเก่าของภาคใต้ที่บ่งชี้ถึงความเป็นเมืองอารยธรรมนะครับมีความเจริญรุ่งเรืองมาก่อนโดยในพื้นที่ชัยยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีซึ่งปลูกสร้างที่ทุกขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานโบราณวัตถุจำนวนมากในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมักจะมีนักล่าสมบัติครับและวัตถุโบราณเข้ามาขุดค้นหาและก็นำท่องมีขาพวกนี้แหละวัตถุโบราณพวกนี้แหละครับออกจากพื้นที่ก็ขอให้ชาวบ้านช่วยเป็นหูเป็นตานะดูแลรักษาสมบัติของชาติของชัยยาครั้งก่อนประวัติศาสตร์เพื่อนเราใครลูกหลานได้ศึกษาต่อไปนี่ชื่นชมนะครับคนที่เจอก็ไม่เอาเป็นวายเป็นของส่วนตัวเอาไว้เจ้าวัดนะครับนะแต่ว่านี่นายวิจิตรจินโตผู้ว่าการจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ลงไปเล่ด้วยตนเองด้วยครับ
ค่ะ อืม อืม อืมผ่านอย่างสวยงามสมบูรณ์อยู่เลยนะอืม
อืมผ่านทงเทนไหม
ผ่านทองแท้แต่ไม่ใช่คุณโอ๊กเนาะ
อืม ครับ
ค่ะ